เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพนักงานของผมน้องเป็นคนชาวดอยชนเผ่าเย้าน้องอายุแค่ยี่สิบเอ็ดเอง
อยู่บนดอยมันลำบากไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากลงมาอยู่ที่กรุงเทพหาเงินส่งกลับบ้านให้พ่อแม่ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ค่ะต้องมาเตรียมน้ำเต้าหู้บางวันก็ขายได้บางวันก็ฝนตกก็ไม่มีลูกค้าเดินเลย เราขายน้ำเต้าหู้แล้วรายได้มันน้อยมันหักลบไม่เหลืออะไรเลยก็เลยคิดอยากจะมาหางานประจำทำบ้าง
งานที่ฟ้าทำกับผมนั่นคือถือเป็นที่แรกสำหรับเขาเลยที่เขาเริ่มทำงานประจำเดือนล่าสุดน้องทำรายได้เกือบ สามหมื่น
การที่เราหารายได้ได้เยอะขนาดนี้มันอยู่ที่ความตั้งใจค่ะมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นของเราด้วย
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพนักงานของผมน้องฟ้าเนี่ยพื้นเพเริ่มต้นของน้องเนี่ยชีวิตผ่านการยากลำบากมาเยอะเลยน้องเป็นคนชาวดอยชนเผ่าเย้าน้องอายุแค่ยี่สิบเอ็ดเองแค่นั้นแต่ปัจจุบันน้องสามารถทำรายได้ได้เดือนหนึ่งเกือบ สามหมื่น แล้ววันนี้เรามารู้จักกับน้องฟ้ากัน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเฉลิมพรเหมือนทรัพย์นะคะชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ปัจจุบันฟ้าอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ดฟ้ามาจากชนเผ่าเย้านะลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าตอนที่ฟ้าอยู่ที่นู่นน่ะมันมีความยากลำบากอะไรแตกต่างจากปัจจุบันบ้าง
ค่ะก็คือตอนเด็กอ่ะคนบนดอยอ่ะเขาจะไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วฟ้ามีความคิดอะไรทำไมถึงอยากจะมาอยู่ที่กรุงเทพ
เพราะว่าอยู่บนดอยมันลำบากส่วนใหญ่คือทำไร่ทำสวนก็เลยอยากลงมาอยู่ที่กรุงเทพหาเงินส่งกลับบ้านให้พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยคือเราก็อยากจะแบบดูแลพ่อแม่อยากจะดูแลครอบครัวครอบครัวเราชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง
ก็อบอุ่นค่ะพ่อแม่ก็รักดีกันแล้วก็มีพี่น้องแต่ก็คือหนูเป็นลูกติดนะคะก็คือพ่อแท้ๆคือยังไม่เคยเจอหน้าค่ะ
ฟ้ามาอยู่ที่กรุงเทพงานที่แรกเลยที่ฟ้าทำคืออะไร
ขายน้ำเต้าหู้ค่ะก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ค่ะต้องมาเตรียมน้ำเต้าหู้ออกขายช่วงหกโมงพอขายเสร็จก็คือประมาณแปดโมงบางวันก็ขายได้บางวันก็ฝนตกก็ไม่มีลูกค้าเดินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลังจากแปดโมงก็เก็บของกลับมาต้องล้างล้างของเสร็จเรียบร้อยก็คือต้องเตรียมของอีกเตรียมของออกตอนเย็น
ไปขายทีตอนช่วงกี่โมง
ตอนเย็นค่ะช่วงประมาณบ่ายสาม
ตอนเย็น จะนอนจริงๆอ่ะเสร็จตอนกี่โมง
ประมาณห้าทุ่มค่ะถึงเที่ยงคืน
ประมาณห้าทุ่มรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆเขารู้ว่าเหลือกำไรเท่าไหร่ที่เราขายน้ำเต้าหู้
ต่อเดือนก็ประมาณเหลือบางทีก็ถึงหมื่นบางทีก็ไม่ถึงหมื่นค่ะ
อืมบางทีก็ไม่ถึงหมื่น แล้วในตอนที่ฟ้ามาทำงานกับพี่ต้องบอกก่อนว่าฟ้าทำงานในตำแหน่งเซลล์ออนไลน์ก็คือจะคอยตอบลูกค้าที่ทักผ่านทางแฟนเพจต่างๆในสินค้าต่างๆเพราะฉะนั้นในตอนนั้นฟ้าไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานในการเป็นเซลล์ออนไลน์แล้วฟ้าคิดยังไงคิดว่าตัวเองทำได้ไม่ได้ยังไงบ้าง
ก็คิดว่าตัวเองต้องทำได้อยู่แล้วเราขายน้ำเต้าหู้แล้วรายได้มันน้อยมันหักลบไม่เหลืออะไรเลยก็เลยคิดอยากจะมาหางานประจำทำบ้างเห็นในเฟซเขาโพสต์หาแอดมินอะไรเงี้ยหนูก็เลยสนใจมาสมัครที่นี่เป็นที่แรกเลย
อืม คือฟ้าไม่เคยทำงานประจำที่ไหนมาก่อนนะไปขายน้ำเต้าหู้คือเปิดร้านขายด้วยตัวเองโดยที่อายุ สิบเก้า ยี่สิบ งานที่ฟ้าทำกับผมนั่นคือถือเป็นที่แรกสำหรับเขาเลยที่เขาเริ่มทำงานประจำฟ้าเคยเล่าให้พี่ฟังว่าฟ้าเคยเห็นดูในทีวีฟ้าคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องตึงเครียดมันจะต้องอึมครึมมันจะต้องดูเป็นทางการอ่ะพอเข้ามาทำงานกับพี่เป็นยังไงบ้าง
วันแรกนะคะที่หนูเข้ามาทำงานที่นี่ก็คือตกใจนิดนึงว่าอ่าทำไมเขาเหมือนเล่นสนุกเฮฮากันพูดคุยสนุกกันหยอกล้อกันเหมือนไม่ได้ทำงานแบบจริงจังแบบมาตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยมีเกมมีกิจกรรมมาเล่นให้เราตลอดเลยก็คือเหมือนกับว่าเราหนูดูในทีวีแบบที่คนเขาทำงานประจำกันอะมันต้องแบบทำก็คือต้องทำเลยห้ามคุยกันห้ามเล่นกันอะไรเงี้ยแต่มาที่นี่คือเขาเล่นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้สนุกเฮฮาทำให้เรายิ่งมีความสุขแล้วเราเลือกถูกแล้วที่มาทำงานที่นี่ค่ะ
อืมอืมผมจะบอกทุกคนเลยว่าเราทำงานกันเรามุ่งเน้นที่ผลลัพธ์เพราะนั้นวิธีการน้องๆจะทำอะไรก็ได้ผมจะวางเซตระบบบริษัทที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยเวลาพักผมก็ไม่เหมือนที่อื่นพักกลางวันที่อื่นพักหนึ่งชั่วโมงผมพักชั่วโมงครึ่งช่วงเช้าก็มีเกมกิจกรรมครึ่งชั่วโมงตอนช่วงบ่ายก็มีเกมกิจกรรมครึ่งชั่วโมงน้องทำงานจริงๆวันหนึ่งแค่ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงแค่นั้นเองสิ่งที่เรามุ่งเน้นคือทำยังไงก็ได้ให้น้องอารมณ์ดีมีความสุขและเขาอยากที่จะทำงานตื่นนอนมาแล้วอยากที่จะมาทำงานในทุกๆวันพี่เคยได้ยินว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่อยากหยุดวันอาทิตย์คนอื่นเขาวันอาทิตย์เขาอยากหยุดทำไมถึงไม่อยากหยุด
เพราะว่าวันอาทิตย์มันเหมือนกับว่านอนอยู่เฉยมันน่าเบื่อ <laughs> แล้วเหมือนกับว่าเรามาอยู่ที่นี่มีเพื่อนร่วมงานถ้าเราอยู่แต่บ้านวันอาทิตย์เนี่ยเราไม่มีเพื่อนคุยมันเหงาแล้วมันก็เหมือนกับว่าทำให้เราขี้เกียจไปด้วยค่ะ
ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าฟ้าเนี่ยน้องเป็น top sales ห้าเดือนติดเดือนล่าสุดน้องทำรายได้เกือบ สามหมื่น น้องอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด เองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ผมเห็นว่าฟ้าแตกต่างอะไรจากคนอื่นสิ่งที่ผมเห็นเลยคือคนอื่นบางคนเวลาที่เขาขายเขาจะชอบโทษปัญหาชอบโทษลูกค้าลูกค้าไม่มีเงินลูกค้าไม่มีกำลังโทษเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นเขาจะโทษทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วผมก็จะต้องไปนั่งเปลี่ยนเพจให้เขาไปยิงโฆษณาใหม่ให้เขาไปหาลูกค้าใหม่ให้เขาสุดท้ายแล้วต่อให้ผมแก้ไขปัญหายังไงเขาไม่เคยทำยอดได้เพราะเขาโทษแต่สิ่งแวดล้อมเขาโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเองเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฟ้าคือไม่ว่าผมจะเปลี่ยนเพจไหนให้ฟ้าคนอื่นขายไม่ได้พอผมโยนมาให้ฟ้าฟ้าขายได้คนอื่นขายไม่ดีผมโยนมาให้ฟ้าฟ้าขายดีสินค้าขายมาหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารเสริมไม่ว่าจะเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ฟ้าขายหลายอย่างมากเพราะมันมีเรื่องของความคิดเรื่องของทัศนคติและเรื่องของความจริงจังความเต็มร้อยในการทำงานของเขา
มันอยู่ที่ความตั้งใจค่ะแล้วก็มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นของเราด้วยการที่เราหารายได้ได้เยอะขนาดนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์เราด้วยถ้าหากว่าเรามีประสบการณ์ยิ่งเรื่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะยังไงไม่ว่าสักวันหนึ่งเราต้องมีอนาคตที่ดีกว่าแล้วก็สร้างรายได้มากกว่านี้อีกไปเรื่อยๆอยู่ที่ความคิดเราด้วยความคิดบวกการที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิตด้วยว่าเราคิดว่าเราอยากได้อะไรเดือนนี้ก็คือเราต้องทำตรงนี้ให้ได้คือสุดท้ายผลออกมามันก็ดีแล้วก็ผลตอบรับคือได้เทคนิคก็คือการที่เราตอบลูกค้าเราเอาจิตใจ ความตั้งใจเราตอบ ถ้าหากว่าเราไม่มีความตั้งใจในการตอบ ตอบแบบมั่วๆ หรือว่าตอบส่งไปแค่นั้น ผลลัพธ์ก็คือลูกค้าคือไม่สนใจสินค้าแล้วแล้ว ถ้าเราตั้งใจแล้วเราพูดดีกับลูกค้าแล้ว เราโน้มน้าวลูกค้าสนใจแล้ว จากที่เขาไม่สนใจเขาก็กลับมาสนใจซื้อสินค้าเราเลยอะค่ะ
ฟ้าจากเด็กชาวดอย ชนเผ่าเย้า น้องอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด เอง แต่ปัจจุบันน้องทำรายได้เดือนหนึ่งเกือบ สามหมื่น แล้ว คุณเห็นเหมือนกับผมว่าน้องมีทัศนคติที่ดี ไม่เคยคิดเลยว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงอะไรยังไง มันคิดแค่ว่ามันทำให้เต็มที่ตอบให้สุดความสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างถูกวิธีและถูกต้องเดี๋ยวผลลัพธ์ดีๆ จะตามมาเอง เพราะฉะนั้นสำหรับทุกคนเลย ไม่ว่าทุกคนจะเริ่มต้นชีวิตยังไง จะเจอเหตุการณ์เจอปัญหาในชีวิตมากมายแค่ไหน ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราทำได้ เรามีทัศนคติที่ดี